นี่ขนาดฝนห่างช่วงมา3 วันแล้วนะครับ น้ำยังขนาดนี้ สวยงาม ไปอันแล้วโอเค ไป วู้ มันวูบอ่ะ นี่คนนี้มาตรฐานโอ้พี่บ้านลุยเองเลย ขี่ให้เลยเว้ย ในกล้องนี่ไม่ค่อยชันนะครับแต่ของจริงนี่ชันโคตร ว้าวอุ้ย เทไปใจเดียว โอ้ โหลองนรก
เข้ามาตรงนี้แล้วเอาร่อง
โคตรชันนะเนี่ยลึกด้วย Forza Adventure โอ้บรรยากาศโคตรชิลอ่ะ บนลานจอดรถของภูลมโลนะครับ ภูลมโล หน้าฝนครับกับเส้นทางพิสดารภูทับเบิกหมันขาวภูลมโลโคตรสุด